โช๊คเก่า นิ่มไป เริ่มเต้นและมีเสียง มาฟิตช่วงล่างใหม่ไปกับเรา Tuner Concept วันนี้ลูกค้า Civic FB ขับรถมาไกลจากกระบี่ เพื่อมาฟิตช่วงล่างใหม่ เนื่องจากของเดิมลูกค้าแจ้งว่ามีอาการนิ่มไป โช๊คเริ่มเต้นและมีเสียง เลยอยากเปลี่ยนใหม่ อยากได้แบบหนึบๆขับแล้วมั่นใจ แต่ยังคงความนิ่มนั่งสบายไว้อยู่ โช๊ค Tuner Concept รุ่น Gold Plus ของเรา ไม่ใช่โช๊คที่ใช้ค่าสเปคโรงงานที่ตายตัว แต่เป็นโช๊คที่ custom ระบบภายในขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่วาล์วน้ำมัน สารหล่อลื่นประกอบต่างๆ ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะของเราที่พัฒนาและคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาใส่ในโช๊คเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่สุด และลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนแขนปรับมุม Camber หลังใหม่ เป็นหัวแบบ BallJoint คุณภาพสูง ซึ่งข้อดีของแขนปรับนี้ทำให้ช่วงล่างทำงานได้อิสระขึ้น ไม่มีแรงรั้ง รถเกาะถนนขึ้น ช่วงล่างทำงาน smooth มากขึ้น
น่าเชื่อ
A few moments later.
ใช้เวลาไม่นานก็ประกอบตัวโช้คและแขนปรับจนเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำรถออกไปทดสอบตรวจเช็คความเรียบร้อยที่หน้าร้าน ก่อนที่จะให้ลูกค้าออกถนนใหญ่ไปทดสอบ feel ของรถว่าตรงตามที่ต้องการหรือไม่ บอกเลยครับงานนี้ถ้า feeling ไม่ถูกใจคนขับเราไม่ปล่อยกลับบ้านอย่างแน่นอน
จะบ้าหรือไง
ก่อนที่จะส่งรถลูกค้าน้องๆจะมาแนะนำการใช้งานหัวปรับ หัวปรับของเรามีทั้งหมด สามสิบ ระดับปรับแล้วเห็นผลจริงทุกระดับ เท่านี้ก็เรียบร้อย ลูกค้าถูกใจเราก็ดีใจครับ ถ้ากำลังมองหาโช้คดีๆ โช้คที่ตามใจคุณที่สุด มาหาเราสิครับ Tuner Concept